สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนมีนาคม 2566 นะครับของท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีพฤษภ ในเดือนมีนาคมนี้มีความสำคัญพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะเนื่องจากว่าดาวใหญ่ แล้วก็เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งนั้นเลยนะครับมีการย้ายราศีนะครับโคจรข้ามราศีตั้งแต่วันที่1มีนาเลยนะครับดาว พระเสาร์โคจร จากราศีมังกรเข้าสู่ราศี กุมนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับตื่นขึ้นมา 7 โมงกว่านี้นะครับ ดาวพระเสาร์ก็โคจรเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาในราศีกุมตั้งแต่เวลา 7:39 น.และโคจรเสริฐด้วยแปลว่าเดินเร็วนะครับช่วงที่ข้ามราศีดาวพระเสาร์ค่อนข้างจะ ข้ามด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ และอยู่ใน ตรียางที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทสา ตีฤกษ์นะครับ เป็นของเขาเองเลยเป็นของดาวพระเสาร์พระเสาร์ดวงนี้จะมีพลังแรง สำหรับท่านที่ ไม่มีความรู้โหราศาสตร์อาจจะ ฟังแล้วอาจจะเอ๊ะงงสงสัยตรงนี้นิดหน่อยแต่ต้องเป็นการอธิบายความสำหรับคนที่มีความรู้ <coughs> ทางด้านโหราศาสตร์นะครับ มีความสำคัญแล้วเข้าไปอยู่ในภพกรรมะด้วยนะครับ และใน วันที่8มีนาดาวมฤตยูก็โคจรจากราศีเมษ เขาเรียกว่าย้ายข้ามราศีเข้ามา อยู่ในราศีพฤษภซึ่ง บางคนเข้ามาอยู่ต้นๆองศา ที่มีลัคนาอยู่นะครับลัคนาเกิดท่านก็จะถูก มฤตยูทับ ถ้าหากว่าบางคนที่มี องศาเกิดอยู่กลางๆหรือปลายๆก็รอไปเรื่อยๆแต่ว่าเรียกว่าเข้ามาอยู่ในราศีเดียวกันแล้วอิทธิพลก็จะมีกระทบถึงท่านแน่นอนนะครับ ดีร้ายอย่างไรเดี๋ยวค่อยอธิบายความกัน และดาวพระอังคารนะครับที่กุมลัคนาท่านอยู่เป็นเวลานานก็จะโคจรย้ายออกมาอยู่ภพกระดุมพระคือราศี เมถุนในวันที่12มีนาคมนะครับเรียกว่าเดือนนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควร มาดูดาวประจำตัวท่านก่อนคือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ของท่านเดินดีนะครับ ดำรงตำแหน่งอยู่ที่มหาอุด นะครับอยู่ในราศีมีน เขาเรียกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับถึงวันที่15มีนาดาวพระศุกร์ยังเป็นอยู่ในภพ ลาภะนะครับภพก็ดี เขาเรียกว่า ตัวตำแหน่งดาวก็ดีเป็นมหาอุดและไปอยู่ คู่กับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็น เกษตรในเรือนนั้นด้วยก็เรียกว่าคู่โชคคู่ทรัพย์ ในช่วงต้นเดือนท่านเนี่ย จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และตัวท่านเองก็จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ยได้มักได้ผลดีด้วยประกอบกับดาวพระเสาร์จากภพสุภะเนี่ยโคจรมันยังภพกรรมะก็แสดงว่า มันจะเกิดความมั่นคงของงาน อาจจะเนิ่นนานล่าช้าสักหน่อยแต่มันมีความมั่นคงขึ้นเพราะว่าจากภพสุภะโคจร เข้ามายังภพกัมมะและยังส่งผลไปถึงดาวพระราหูนะครับทำมุมดีขึ้นในภพวินาศเรียกว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ มีอยู่เรื่องเดียวที่จะส่งผลให้ท่านมีความแปรปรวนคือดาวมฤตยูนี่แหละ ถ้าหากว่าดาวมฤตยูในดวงเดิมของท่านดี ก็น่าจะส่งผลดีได้ แต่ถ้าเกิดว่าดาวมฤตยูของท่านอยู่ในตำแหน่งที่มันเสียนะครับมันก็อาจจะส่งผลเสียแต่ดาวมฤตยูเนี่ยมันเข้ามาแล้วอยู่ถึง7ปีอันนี้ไม่โคจร ถอยหลังกลับแล้วอันนี้ก็จะอยู่ในราศีของท่านเนี่ยจะไปพักไปเพิกในรอบ7ปีก็ยังอยู่ในราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ไม่พักข้ามราศีคือไม่ถอยหลังข้ามจากราศีพฤษภกลับมาเมษอีกแล้วนะครับในช่วงนี้ดาวมฤตยูจะเดินไป ใช้เวลานานแต่มฤตยูมันเป็นดาวแห่งความอาเพศเข้ามาทีแรกเนี่ยท่านอาจจะมีความปั่นป่วน รับกระทบถ้าท่านปรับตัวไม่ทันเนี่ยท่านอาจจะสูญเซไปได้นะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภ และจะค่อยๆเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีภายในปีหลังๆนะครับ บางคนเข้ามาเนี่ยอาจจะกระทบเลยอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าถ้าหากว่าลัคนาเกิดท่านอยู่ต้นๆองศาเนี่ยนะครับบางคนอาจจะมีความท้อแท้เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทันทีนะครับ มองภาพก็เรียกว่ามองปัญหามองเรื่องเล็กก็เป็นปัญหา มองภาพ บวกก็อาจจะกลายเป็นภาพลบนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังอิทธิพลของดาวมฤตยูนะครับแต่ในช่วงวันที่12ไปแล้วดาวอังคารเนี่ยย้ายออกมาอยู่ภพกดุมภะก็เรียกว่า อารมณ์ความรุนแรงในตัวท่านเนี่ย มันก็จะสงบลงไปได้บ้างนะครับ มาดูทางด้านการเงินนะครับการเงินของท่านนั้นเนี่ย ดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนแห่งกดุมภะนะครับโคจรอยู่ภพกัมมะ ตั้งแต่ ต้นเดือนเลยนะครับจริงๆเข้ามาแต่กุมภาแล้วแหละครับไปปลายกุมภาก็สถิตอยู่ในกัมมะแสดงว่าท่านทำงานก็มักจะเกิดได้มรรคได้ผลนะครับได้พรรคได้พวกบางทีไม่ได้เป็นตัวเงินแต่ได้ connection นะครับเพราะมันมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ประกอบกับในช่วงของวันที่ 11 มีนาดาวพระพุธโคจรเข้าไปยังราศีมีนแปลว่าภพลาภะ ภพโชคลาภนะครับได้ตำแหน่งยงยศด้วยแล้วเรียงเลยนะครับดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวพฤหัสนะครับ เขาเรียกว่าตามตำราเขาเรียกว่า สี่โง่ลักนักบริหารนะครับท่านจะ เรียกว่าวางตัวเอง การประสานงานความสัมพันธ์และผลประโยชน์มาพร้อมๆกันเลยนะครับในช่วงนี้การเงินของท่านเนี่ยดาวพระพุธยังอยู่ในภพลาภะ ไปจนถึง วันที่ 29 มีนาและถึงจะโคจรวันที่ 30 ถึงจะเข้าภพวินาศดังนั้นเดือนนี้เต็มเดือนนะครับ เป็นจังหวะของท่านที่จะกอบโกยเงินทองมีช่องทางลู่ทางหาทั้งงานใหม่ๆงานลับๆได้ทั้งนั้นและดาวพระพุธเดินเสิร์ฟไปว่ารวดเร็วนะครับดังนั้นในเดือนนี้ท่านอย่าปล่อยให้เสียโอกาสไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภอย่าไป เขาเรียกมาลุมมาตุ้มมางูมางาหลากระดาวมฤตยูมากนักนะครับพยายามฉกฉวยดาวการเงินท่านเดินดีดาวประจำตัวท่านเดินดีดาวผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี ก็ถ้า วางแผนชีวิตดีๆเนี่ย เราจะฉวยจังหวะของดวงดาวเนี่ย เขาเรียกว่าปั่นรอบขึ้นมาได้อะไรเยอะเลยนะครับในเดือนนี้มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรักคู่ครองคนรักเนี่ย ก็มีความใส่ใจ ห่วงใยท่านดีนะครับห่วงใยท่านจนบางคนเนี่ยรู้สึกรำคาญเพราะว่าใส่ใจมากไปนะครับและพอ ดาวอังคารย้ายออกมาจาก ลัคนาท่านเนี่ยมาอยู่กับดวงพระเป็นการสนับสนุน เขาเรียกว่าคู่ครองคนรักหรือบางคนไม่มีคู่ก็เรียกว่าเป็นคู่สัญญา ก็ให้การสนับสนุนดีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินทางด้านสภาวะจิตใจ support อารมณ์อะไรของท่านได้ดีขึ้นนะครับเอาละครับชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับ ถือว่าการย้ายของดาวใหญ่ครั้งนี้ มองไปมองมาเนี่ยมันน่าจะได้กำไรมากกว่าขาดทุนนะครับในเดือนนี้แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ